เฟสแคนเมืองน้ำต้องขยับเข้า play zone และชิดมาเบรวี่คนเดียวครับเจอเลยได้เซเว่นเคเกมออกเกมไปเลย
จังหวะไหลลุดเดียวมาเกสโลครับสโมกปิดไว้ก่อน
จะมาขึ้นเขาพี่ดิวครับน่าจะรู้จริงๆเต็มน่าจะรู้ว่าบนเขามีคนนะฮะ
อุ้ย ถูกต้องครับบนเขาเพิ่งไหลลงไปเองนะดูครับจังหวะงึงงักอยู่แล้ว เชอร์ตี้เปิดครับคำดีน็อกไปหนึ่งครับบางเกิดแล้วดูเวลหมดสตีลคิวมาโอ้โห KLG ไปหมดกระแสบจริงครับ
สุดจัดครับ
โอ้โหการเคาะระหว่างบ้านกับเพราทางฝั่งตัวโรงเรียนแล้ว นี่คนบอกไอ้ยังวะโรเทตคุณดูกันหมุนขวาครับ ชิวครับเต็มครับบุรีรัมย์ครับลายเดียวกันหมดเลย
วนเยอะมากนะครับแล้วดูโอ้
7K ทิมตรงๆเข้าจิ๊กซอเลยแล้วกันครับไม่ต้องหมุน
โหจิ๊กซอยังเล่นได้พี่ดิวแต่ว่า MSC ไปทิมโรงเรียนหรือเปล่าหรือขับเลย
UFC คาพาน ครับ ครับเลยไปกะเพราครับ
ไปกะเพราเหรอ เอาเลยไปไกลเลยครับ
แล้วดูขับมาทิมตรงทางฝั่งของตัว
แม่ จิ๊กซอครับ
จิ๊กซอครับ มาในบ้านมาทางฝั่งซีสกาลี่ครับไปน็อกชิลเฟิร์สมา FazeTonyK ครับน็อกป๊อปได้แล้วเก่งโซ่ จนทำเฟิร์สออกเกมไปซีทูครับไปส่วน AC ของเราเหมือนกันแล้วดูทางฝั่งเอ็มไฟได้ AC2 อีกหนึ่งครับ MSC เสีย2โดนซ้ำบอกอีกหนึ่งปอนด์ไซด์ A16 มาโทนี่เคซ้ำป๊อปแล้วดูจังหวะวิ่งข้ามบ้านมาให้เพื่อนล็อกให้ โอ้ย
ต้องถอยมาก่อน
MSC ครับโรเทสครับแม่น็อก2ครับแต่ตาย1ตอนนี้อีกหนึ่งนักน็อกอยู่
ไม่รู้ว่าช่วยได้ไหมนะครับเพราะว่าต้องจับอยู่ที่ด้านฝั่งโซนของจิ๊กซอว์ได้แล้วภาพตัดมาเฟสแกนตรงนี้ยิงหลังต่อย MSC ครับอ๋อนี่ไง
โอ้โหไปจอดหลังกะเพราครับ
โอ้โห
วิกฤตจัดครับเจ้าบ้านกระดุฮะ
ฝั่งตรงข้ามครับกะเพราก็เป็น KOG ด้วยครับแล้วโดนหลังขนาบเข้ามาจากเฟสแกนพี่ดิวนะครับแต่ว่าเฟสแกนต้องระวังเข่าซ้ายโลนฮอกครับ
โอ้โห ต้องครับแต่มุมนี้เท่าที่ดูยังไม่มีใครขึ้นนะครับผู้ชมฮะ นอนนุ่มจริง
อุ้ย อะไรครับเนี่ย
3-1ผู้ชมครับเฟสแคน ให้ถ่ายวงอยู่หนึ่งคนผู้ชมครับรอปิดให้เพื่อน อย่างไม่จบไม่สิ้นตอนนี้ผู้ชมฮะแม่ขอซ้ำคำซัด
ครับผม
MSC ครับเข้ามาเล่นได้เกือบกลางก็จริงแต่เสียไปหนึ่งในจังหวะโรเทตครับแล้ว โอ้โห
ชิดมาแล้วพี่ดิวว่า KOG คิงเขาเกมเมอร์คลับ
KOG ครับเติมครับ
อาจารย์รวบ MS ชลบุรีครับตรงนี้โดนหน้าหลังขนาดแล้วชิวครับมาทิมลงเรียนพี่ดิวครับ
แล้วดูแยกกันเล่นค่อนข้างไกลครับ3มุม4มุมนี้กำลังฝั่งของตัวเป็นคำถามครับแล้วดูน้อย ยัดทางฝั่งของตัว สามไม่ได้ ย่อง ย่องย่องมาโอ้โหแล้วห้องลึกไม่มีใคร แล้วปลาโอ้โหมันจะระเบิดอยู่ต้องปลากับเรา วิ่งตัดหน้าอย่างนี้น้อยเอาละครับ
ออปชั่นเหลือเยอะอยู่ครับตรงนี้แค่ได้น้อยนะครับ
มาดูแกนี่แล้วนี่ปลาดักไว้ก่อนแล้ว ชิวเองก็ไม่ดันจังหวะแรกครับเอ็กวิน ที่อยู่อีกมุมหนึ่งของสระว่ายน้ำผู้ชมฮะ
ครับผม
โอ้โหเป็นแค่โถงทางเดินยาวๆกั้นเท่านั้นเอง
เรียกได้ว่าเล่นค่อนข้าง safe นะ
ต้องดูครับว่าเบคอนเองจะแบ่งให้เล่นหรือเปล่าครับ
ครับ แต่เบคอนเหมือนไม่อยากแบ่งนะพี่เดียว นะครับคือพยายามจะเอาพื้นที่ทั้งหมดบริเวณนี้เลย
โอ้โหแล้วดันคู่มาครับแล้วทางเดินยาวๆอย่างนี้ครับ
คือลูดชุดเดียวหายไปเลยนะ
เน็ตลูกเดียวก็หายแล้วปลาดักครับแม่
โอ้โห
เอาสโมคครับแล้วดู ดันเข้ามา นายน้อย
ง้างเนตอยู่ แล้วไฟดักไว้โอ้ย
โอ้โห option 3จังหวะของนายน้อยครับ เล่นเหมือนซื้อเวลาให้เพื่อนหามองผู้ชมฮะ
แม่ไม่ทันนะตรงนี้
แล้วน้อยอีกลูกนี้จะปายัด ไปหน้าน็อกผู้ชมครับ
แม่อยู่ห่างไปนิดนึง นะครับ
เขาถอยทันแล้ว option ดูครับขึ้นชั้น3เลยแล้วกันครับด้านล่างเปิดหลักอยู่แล้วทางฝั่ง ING ครับไปทางฝั่งมีภูได้ชาร์เปอร์หาย1ชาร์เปอร์หาย2แล้วจักเกอร์สวนมาชอปเปอร์โดนน็อกเหมือนกันแล้วดูมุมนี้ครับ แม่รวบไอทางฝั่งตัวเฮลหาย2เลยคุณบีผู้ชม
ใช่ครับเพราะว่าเฮลเขาแยกเล่นพี่เดียว 2-2 นั่นเองแล้วบางเกิดมุมด้านข้างตรงนี้ยังไงหันมาสนใจหน่อยไหมครับ
ต้องครับอุ้ย บ้าน
เพราะว่าเมื่อกี้ก็โดนเยอะเหมือนกัน แล้ววงบีบไปจบบ้านกะเพราผู้ชมนะครับโรงเรียนยังเอี่ยวเล่นได้นะด้านซีวิสปอร์ตและออนเซนครับไปได้ในด้านมัมมี่ครับจากด้านอีทูนายมา
เอ้าแล้ว วงมันไปเข้าทางฝั่งของตัวสาวเวลามากกว่าต้องเคลียร์แล้วครับ
โอ้โห
เบคอนไทม์
ดิวดูจะได้เปรียบกว่า
3 4 แล้วบางเกิดโดนเคาะหลังมาอินฟินิตี้ครับเกือบเหมือนกันหลังเกือบแตก
แม่มาจากบนเขาว่า INFIN
แล้วดูเนตลูกนี้ก็โยมาแล้วตั้ม
แม่บางเกิดโดนเนตจากมุมนี้หลายรอบแล้วนะ
มุมเดิมเลย
สงสารเหมือนกันนะ
ทางฝั่งตัวชาร์เปอร์ทำตัวเหมือนเฮลนะมุมเนี้ยนะครับปลาแบบย้อยๆไปหน่อยคุณผู้ชมมาแล้วดู
ครับผม บางเกิดบอกเฮ้ยผมโดนไม่พักเลย
แล้วโยนยาโยนเยอะให้เพื่อนคนนี้ชมมา
โอ้โห
ครับพี่ชาย
อยู่ยากเหลือเกินตรงนี้เอาไปแบนเดต
โอ้ น้องวีมพันยาไม่พักเลยคุณผู้ชมฮะ
เอาไป โอ้เอาไป เนตมาอีกแล้วครับ เป็นทีมที่รอรับแต่ระเบิดจริงครับบางเกิดสปอร์ตเกมนี้ทนจริงๆนะโดนระเบิดเท่าไหร่แกก็ไม่ไป นะครับ
ดื้อ
แต่ว่าวงบีบต่อไปบางเกิดต้องขยับแล้วไปเดี๋ยวแล้วโชเวฟไปได้เอ็มอาร์ไฟจากเฟสแคนเปิดน็อกมาก่อนครับแวมไพร์สปอร์ตประทะกับเฟสแคนคุณผู้ชมนี่ครับมุมด้านข้าง
โอ้โหแล้วเข้าขอบเจอกันโอ้ยเด็ดลูกนี้โค้งๆเข้าแหล่งแล้วดู
สวยจัด
มันบางอยู่ลูกนี้ก็เด้งนิดหน่อย
โอ้ย แต่ว่าแวมไพร์ต้องทิมครับยังไงก็ต้องทิมเพราะเพลย์โซนวงบีบมาได้ไดฮาร์ดไป
ต้องครับ
โดนระเบิดตัวเอง
ต้องครับเราแกนได้ทางฝั่งตัวแฟดเอาเกมไปสัก10ครับได้4สกัดเอาเรียตัดมามุมนี้ก่อนผู้ชมครับคือสกบมาเบียร์11ลากมาต้องนอนก่อนแล้วดูหลังรถมี1คนวิ่งเปลี่ยนมุมแซเวียจบ16ไปเรียบร้อยผู้ชมไม่เป็นไรแล้วดูเดินมาด้านหน้าลาเป็นคอ
เจอสวนมาชุดเดียวชเวฟ
เอาไม่อยู่แล้ว
ยังไงตรงนี้ไปทูต้องเข้ามาเติม
มุมนี้ขึ้นมาหัวหลุดอีกหนึ่งหรือเปล่า
โอ
นี่ครับแม่แล้วหัวคมๆครับจากโทนี่เค
้ รับสุดครับ
แล้วหลังรถลูกนี้โทนี่เคคัดเน้นๆวีด พึ่มหลังเนี่ยแล้วจบไหม
ยังไงโอ้ย
ไปเรียบยังเหลือหนึ่ง
สโตนยังอยู่
ยังสู้อยู่ SOX ขอแจมอยู่ ยังเคลียร์ไม่หมดผู้ชมครับไม่รู้อินโฟก็ต้นโผล่มาชเวฟคนเดียวชเวฟขึ้นรถมาแล้วดูเน่ตรงนี้ครับยังไม่ถือปืน
เอาละขับรถออกก็จะเว็บจะหนี
ชเวฟ ไปแล้วจู้แล้วตรงนี้เรียบร้อยจบ 13แบบงงๆ
เรียบร้อยครับ จะเข้าแต่เข้าไม่สุดครับตรงนี้เรียบร้อยกันไปเป็น
โอ้โหเหมือนวอรัสยิงแจมไม่ได้ผู้ชมฮะ
แล้ววันดันพึ่งมา
ตัดมามุบลายเดียวออกไป3ทีมผมตาผมจะบอด
โอ้โหไฟเดียวที่เราดูกันนะครับหายกันเกลี้ยง
โอ้โหแล้วตัด มาอีกมุมหนึ่งเบคอนไทม์5 kill ไป ไปเคลียร์ใครครับเนี่ย
ไปเคลียร์ E29 ให้พี่ดิว
อีทูนายขับผ่านครับรายนี้
โอ้โหมา
ค่าโรงเรียน
ใช่ E29 จะมาทิมโรงเรียนครับ
กลับกลายเป็นชิวที่รอดเฉยผู้ชมฮะแล้วดิวชิวยึดฝั่งห้องน้ำครับวิกฤตจัด
แล้วต้องเคลียร์ห้องน้ำครับเบคอนทาวไม่งั้นเข้าวงไม่ได้ครับพี่ดิว
แล้วดูสแปมเข้าสโมกแม่เป้าเลยว่าตรงเป๊ะ
ภาพตรงเป๊ะ
ถูกต้องครับดูครับโอ้โหคิวฟีดขึ้นขออภัยจริงๆผู้ชมฮะ
ใช่ครับก็ด่าไปได้เก่งโซ่ครับน็อกดาวน์แล้วเก่งโซ่กันไป
เข้าแล้วนายน้อยนายน้อยยังต่อยอยู่
ไกลๆ
แล้วโอ้โห ครับต้องเบรกครับ ต้องเบรกให้ได้แล้วโอ้โหเจ้าของบ้านตอนนี้กำลังซุนอยู่
ไปต้องถูกมุม
แล้วป่ายัดเรียบร้อยหายหนึ่ง
เรียบร้อยครับ แล้ว DPS
นายน้อยจะเล่น
มุมแคบๆแบบนี้
ซ้ำเรียบร้อยครับเปิดทางให้เพื่อนเข้าเอาละครับผมอ๋ออนุญาตรวบตึงแล้วสับผิด1-2ยังได้อยู่ตัวไกลลูกซอง3นัดติดครับ
กระเด็น โอ้โหระเบิดไม่ได้ออกจากมือตรงนี้สำหรับด้านฝั่งของก๊อฟจากชีวิตสปอร์ตครับแม่งง้างกันเดดดานจัดๆ
โอ้โห ปืนมันยิงแรงก็จริงแต่ต้องชมน้องชมเพราะจังหวะสับมาแล้ว ยัด1 2 3 4ครับ
โอ้โหที่แคคโท นะครับผม
เอ้ยแน
สุดจัดนะตรง่นี้มาตัดทางจากด้านฝั่งชาร์เปอร์สปอร์ตครับพยายามจะไหลเข้าเบรโซนกันมาแต่ว่าหลังมีด้านของเฮลสปอร์ตเหมือนกันพี่ดิว
ครับผม แล้วดู วงเข้าชาร์เปอร์ชมครับแต่ว่าเปอร์พื้นที่ซุนจัด
โอ้โหแล้วดูบางเกิดก็ยังเล่นอยู่มุมเดิมครับ
คุณดูครับผู้ชมครับวงที่60ทีมครับเล่นกันยังไงครับ
แม่
27ชีวิตครับเอ้า
แล้ววงนี่คือไม่เข้าบ้านเลยพี่ดิว
แล้วเบียร์11ครับไปน็อกมาตินนวรัตน์นี่บอกเลยว่ามาตินน็อกไปแล้ว2รอบ
ครับ
เจอหลานครับหลักขึ้นตะโขบมาโทนี่เคงัดไล่รถยังไม่เจอใคร แล้ววอลลัสยังซุนขอบอยู่แต่ก็ต้องเข้าเอฟซีขวามือเองก็ต้องเคลียร์เหมือนกันแล้วตัวสายมาแม็กหนึ่งของทางฝั่ง แล้ววอลลัส
อุ้ย
รถติดหินครับโดนสวนอุ้ยตอนนั้นกดไม่ลง
อะไรครับเนี่ย
ไทเกอร์ได้คิมมี่ไปน็อกแล้วดูมุมนี้ขึ้นสะโขบมาโล่งๆมาปาเกิดบาก้าครับตายวงไปหนึ่ง เจอได้รับเบียร์เกมไปมาเกิดโจดับ10มีส่วนคิวจมครับเจอหลายครับไม่ได้มีก็มาออกเกมเหมือนกันแล้วไทเกอร์3ทางฝั่งทางโซนรับเบียร์ออกเกมครับเอลจบอันดับ9มี1คิวแล้วมาตินจะเข้าวงมาไทเกอร์ขาโป ขาดเม็ดเดียวโอ้โหโทนี่เค
ไม่เอาไม่ลง
แล้วเนตละกันป่าของโค้งตรงนี้มาตินรถระเบิดน็อกไปเหมือนกันครับแล้วโลแกนครับไปน็อก เจ้าเกิดจากชาร์เปอร์ได้มีล่าโถมเข้าอีกหนึ่งโอ้โหกลางวงก็จริงแต่มันซุนจัดๆครับ
พี่ดิว ขวามืออย่างแน่นครับ KOG ครับตรงนั้นจังหวะเข้าวง
แล้ว จั่วเข้าหนึ่งเข้าสองมุมเดินน้องชายยิงไปหน่อยแล้วดูครับสโมกวอลเพื่อเขาทำแต่เนตลูกนี้ครับเพื่อไทเกอร์ชาร์เปอร์จบอันดับ8อยู่กลางวงมี4คิวแล้วเนตหลังรถ
ไม่ลง
ยังเรียบร้อยครับแม่โทนี่เคครับพยายามอยู่3แม็กแล้วขึ้นสโคปเช็ครถ
ได้ไหม เรียบร้อยครับ
ไม่เจอใคร
เอาจนได้ครับตรงนี้แต่ว่าหลังยิงเคาะมาจาก
อ้าวแล้วขวาเปิด
KOG เหมือนกันเฟสแคนต้องหาเหลี่ยมเล่นครับพี่ดิว
เฟแคนเกมนี้5คิวเหลือ4ตัดภาพมามาไฟดันเข้ามาแล้วดูครับ MSC หมุนอีกฝั่งหนึ่งของโกดังครับแล้วดู
INFIN เองก็สวยนะฮะ
เนตลูกนี้ก็ดัด
เฮ้ยตรงมุม
หึ่มหายหนึ่งครับก็ดัด
แล้วจังหวะวิ่งออกมาครับของในด้านฝั่งแอมเบสบุรีพี่ดิวครับ
เอ้า ก็ดัดเป็นปลาขวา สุดซ้ายน้องชายพี่
ไม่รู้
ยังไม่รู้แล้วโอ้โหเพื่อนล็อกมาแล้วเหยียบไฟไปหนึ่งครับกอนี่ครับล็อกทางฝั่งนายน้อยจะไปกันถามไม่ได้
และดู
แล้ว double knock โอ้โหแล้วเนี่ยเต็มขาหายเลย
ซี่ครับ ยังไงกันดี
เบคอนเรียบร้อยครับไม่ไหวจริงๆครับขับไปเจอด่านอินฟินิตี้ครับเก็บหมดตี้เลย
ดูซี่แกเขาเรียกว่าเอาจัดนะเกมนี้ครับ
ครับได้ SX 1ครับ MSC จบอันดับที่ 5 มี1คิวขอไฟ
เหลือ 3 ทีมสุดท้ายผู้ชมครับคิงเอาเกมเบอร์ขับกับเฟสแกนและอินฟินิตี้ครับซึ่งเป็น 2 ทางที่เรียกได้ว่าตั้งโซนรอมานานแล้วทั้ง INFIN ทั้งด้านเฟสแกน
ทอเลสแล้วจั่วข้ามอย่างนี้ก็โดนสิครับ
แล้วหัวโบ
แต่ปัญหาคือหาย2โอ้โหอินฟินิตี้ครับเคาะข้ามมา น็อกเฟสแคนไป2คนแล้วโทนี่เคโอ้โหเลือดไหลเลือดไหลเป็นก๊อกผู้ชมฮะ เดินมาเดินแรงมาวินทอเลสเดินดึงเดินดันเดินใส่แล้วดู2-2ตรงนี้วินทอเลสได้1ขึ้นมาก็ดัดไม่ไหวแล้วครับผู้ชมครับแต่เสียไปแล้ว2คนครับ
ใช่ครับนะฮะแล้วเหลือแค่ด้านฝั่งของ
เอาแล้วตัดมาอีกที2-4ฟิตี้เอาแล้วดิ
โอ้โหยากจัด
อุ้ย คุณบี
แน่นอนดิครับ
เวอร์
โอ้ย ได้บัฟมา
โอ้โหเวอร์จัด
อุ้ย
แล้ว2-4
แม่นจัดนะตรงนี้
จริงอะไรครับนะเพื่อนเขาอยู่ขวาครับน้องชายพี่
นะครับ
ก็ดูครับ
เซตโซนรอแล้วแกแล้ววงส่งเข้าหาได้อินฟินิตี้ด้วยคุณผู้ชมนะครับแบบนี้
โอ้โหมุมนี้บอกเลยว่าอย่าว่าได้เซตโซแล้วนี่เซตหย่อ
เหลืออะไร โอ้ย เดี๋ยวเชื่อ อะไรครับเนี่ยแล้วเนตไปโดยไปด้วยแล้วปางตายแล้วครับโอ้โหนอนรอทำอะไรไม่ได้ครับเอบาไฟพยายามจะแกนเนตโถมเข้ามาในสโมกเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในควันนะครับแกนเนตง้างมาจากกอตทันนี่ระเบิดสวนใส่ไปวิทูเรสเติมยาขึ้นมาใหม่หลังต้นไม้ว่ายังไงกันดีนะครับเอบาไฟโดนเนตตกที่หน้าเนินพอดีครับแล้ววิทูเรสออกมาหลังต้นไม้เรียบร้อยไปอินฟินิตี้
ก็เข้าขา ดิฟินิตี้เอาจัด
แม่ต้องชมจังหวะไหลเข้าวงมาแล้วไปรับถึงด้านเบคอนไทม์พี่เดียวนะครับพอมันเปิดเบคอนไทม์มันเคลียร์โซนขวาเสร็จมันเล่นง่ายเลย
ต้องบอกว่าแกตีมาเยอะเหมือนกันนะบนเขาขึ้นลายตั้งแต่เขาด้านล่างหลังโรงเรียนมาเนี่ย
ครับผม
แกจอดตีจอดตีจอดตีจนว่ากล้องอาจจะไม่ได้จับมากแต่ kill feed เนี่ยขึ้นตลอดเวลา
ใช่
หลุดเข้ามาในช่วงเฟส7 ถึง 4 คนมาเลยวันนี้ครับผมครับประธานเลย
18 คิวอะพี่ดิว
จังหวะโถมเน็ตใส่ทางตัวของชาเปอร์ที่อยู่กลางวงเลยว่า รุนแรงเหลือเกินนี่ดีกว่า
<laughs> อะไรกันเนี่ย
นะฮะ